ถ้าอย่างนี้มันจะโตช้าหน่อย
ครับ
แต่ถ้าเกิดมันขนาดนู้นแล้วอ่ะมัน
ไม่ห่อเหรอคะใหญ่อย่างนี้แล้ว
ก็จะไปไวกว่า
เบียร์น้ำตาลบวกฮอร์โมนไข่
ครับ
ถ้าห่อมันจะสวยเลย ไม่ได้ห่อ
ไม่ได้ห่อครับ ที่นี่แดดมันแรงเคยห่อแล้วมันโดนแดดแล้วผิวมันไหม้
โอ้ขนาดมีถุงคลุมข้างนอกเหรอ
ไม่ถุงสีฟ้า
ก็ถุงสีฟ้าครับแดดมันแรงครับกลางวันที่นี่แดด
เข้า เข้าไป
อ๋อ
จะแรง
อยู่ในถุงเลยเหรอความ
อ๋อ
ไม่ใช่
ร้อนเหรอ
ความร้อนมันไอ้นี่เราอบลง
ครับ อบ
อบ
ไอแบบ
ไม่เปิดตูดไม่ใช่เหรอเวลาห่อเออ
เปิดครับแต่ทีนี้ว่าไอช่วงที่มันโดนแดดนะฝั่งที่มันโดนแดดนะ
ครับ
มันจะไหม้
อ๋อ
อ๋อใช่ว่าร้อนมากเนาะ
เคยแล้วครับ ครับ
อืม
ความร้อนระอุในถุงเป็น
เนี่ยทุเรียนเนี่ยแต่งได้แล้ว
เนี่ย ครับ
ตัดยอดเลย
โอ้
เดี๋ยวต้องมีเวลาครับอาจารย์ตอนนี้ <laughs> คนเดียวบางทีหมุนไม่ทัน
ไม่ได้ทำดูมันทำเอาไว้เรียนไง
ครับ
นี่หอมปทุมอะฮะ
ใช่ครับผมถูก
อืม
นี่เขาได้ผลผลิตพร้อมกันเลยอ่ะ
แล้วก็ ตอนแรกมันปลูกดินนี่มันขุดมาจากในบ่อนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย ทีแรกมันไม่โต
อืม
ไม่โตผมก็ใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยแล้วก็ผสมกับปลาหมัก
เอา ครับ
แล้วก็มาราด
โอ้
แล้วมันขึ้นมันโตเร็ว
แล้ว
อืม
โตมากเลยอาจารย์
แล้ว
ค่ะ
มันขึ้นเห็นทันตาเลยนะ
แล้ว
โอ้
นอดีด้วย
ไปเอาสูตรจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่ไหนมา
ก็ของอาจารย์ <laughs> ก็ของอาจารย์น่ะ
เนี่ยนอสมบูรณ์
เออ
ทีแรกมันไม่
จริงนะ
เห็นไหมทำไม่ไว้หน่อสี่แค่สี่หน่อ
ขึ้นเลยมันกองแกงกองแกง
อืม
เห็นไหมทำไมแล้วพอแทงหน่อทิ้งก็เอาไปทำจุลินทรีย์
อืมอ่ะ
เพราะต้องแทงไม่งั้นเดี๋ยวลูกก็ไม่โต เขาเลี้ยงไว้เป็นรุ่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 น
อืม
แต่นี่ผมไอ้นี่ผมบำรุงมันล่าไปนิดนึงอาจารย์มันไม่ทันตรุษจีนมันได้ไม่กี่เครือไง
2 อาทิตย์เองอาทิตย์กว่า
อืม
อีกไม่กี่วันครับเพราะวันที่
อืม 26 มะ 25
25 นี่ก็ต้องตัดแล้วครับ
อ๋อถ้าแม่ค้าต้องเอา
อ๋อ วันจ่าย
ไม่ใช่พี่ถ้าสมมติว่าพี่คิดว่าเฮ้ย ลูกมัน ไม่ใหญ่อย่างที่เราจะเอาเงินแต่เราอยากได้ตังค์ใช่ไหม
ครับ
เราก็ฉีดสะสมไอ้ตัวสุดท้ายเลย114เลยให้มันแก่
อืม
เร่งแล้วก็ใส่น้ำตาลเข้าไปด้วย มันก็จะลูกไม่โตกว่านั้นนี่แหละ แต่มันจะสุก
อ๋อ
เอาลองดูซิ
ครับครับ
มันต้องขยับเวลาฉันทำลูกโตไม่ทันนะจะอยากจะขายจะทำไง
อ๋อ
เวลาที่มันของขายแพงอ่ะ
ครับ
ลูกเล็กคนมันก็ซื้อ
ใช่ใช่ครับใช่
ลูกขี้เหร่คนก็ซื้อ
ใช่ใช่
<coughs> ไม่ต้องรอสวย แต่เวลาที่ตลาดมันเยอะต้องทำสวยไม่งั้นเดี๋ยวคนก็ไม่ซื้อเรา
ใช่ครับ
เห็นไหมตอนที่ตลาดมันคนซื้อมันแข่งกันซื้อเนี่ยหน้าตุดหน้าตลาดหน้าอะไรเนี่ย
ใช่
ไม่สวยเขาก็ซื้อถูกป่ะ
ใช่ครับ
เออเพราะฉะนั้นทำไงล่ะให้มันแก่ทันเวลาที่จะเอาไปขายได้พี่ก็ลองดูสิ
ครับ
เร่งเขาเรียกเร่งให้มันแก่เร็วเนาะ
ครับ
นี่แต่ว่าลูกมันก็จะไม่โตกว่านั้นถูกไหม
ใช่ครับลูกยังไม่โตใช่
เออแต่ว่ามันสุกมันอร่อยมันกินได้ก็โอเคจบ
เมื่อก่อนนี้ผมเคยตัดกล้วยที่นี่ไปเมื่อก่อนผมปลูกทั้งหมดเลยที่ปลูกส้ม
ครับ
เสร็จแล้วผมปลูกไป ลูกมันก็ประมาณนู้นนะอาจารย์
ครับ
ประมาณนู้นนะตัดไปคนแถวบ้านผมก็บอกโอ้ยสายสะดือยังไม่หมดเลยแล้วรีบตัดไปทำไมผมบอกกล้วยหน้าหนาวมันจะสุกเร็ว
อ่า
กล้วยหน้าหนาวมันจะสุกเร็วมันจะเป็นแบบนี้
เออ
พอเขาบอกว่าไม่มีใครก็นั่งกันหรอกพออีกไม่นานปุ๊บญาติเขาปลูกอยู่ที่ปทุมใช่ไหมครับ
ครับ
เขาปลูกส่งเซเว่นไง
อ่า
ลูกมันก็เท่านี้เขาบอกเดี๋ยวนี้เขาขายกล้วยกันขนาดนี้เนื้อมันจะแน่นแบบลูกใหญ่
เขาไม่เอาลูกเล็กลูกใหญ่แล้ว
ไม่เอาลูกใหญ่แหละพอตอนหลังเขาถึงได้ยอมรับ
เดี๋ยวนี้เซเว่นก็ลูก เกือบจะเท่ากับกล้วยไข่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
กล้วยหอมเซเว่น
เออใช่ไหม เห็นอาจารย์เห็นในเซเว่นไหม
เออเห็นไม่ใหญ่แล้วไม่ใหญ่
ลูกไม่ใหญ่อะ ไม่ใหญ่ครับนั่นแหละเขาบอกเนื้อมันจะแน่นฟางจะกินอร่อยกว่า
อ่า
อ๋อ
เออผมก็เอาตอนหลังเขาถึงได้อ๋อกล้วยมันเขาตัดลูกเล็กกันแล้วเขาถึงได้ยอมรับ
ตอนนี้พี่รู้วิธีแล้วใช่ไหม
ครับ
ว่าทำไงว่าอย่าเอาเล็กๆแล้วเอาไปขาย
อ่าฮะ
เออก็ลองดินะ
<laughs>
<laughs> แทนที่จะได้ขายเครือเดียวสองเครือสามเครือพี่อาจจะขายได้ทั้งสวนนะ
ครับ
แล้วได้ตังค์ด้วย
นี่เขาโตพร้อมกันไล่กันเลยเนาะ
เออ
ทุกต้นมีเครือหมดเลย
รุ่นน่าจะพอๆกัน
เกือบทุกต้นนะ
เร่งให้แก่เร็ว
ครับ อันนี้เร่งครับ
กล้วยหอมเท่าไหร่7 เดือน
ครับ
125ก็ได้ไปก่อน125สูตรไอ้ที่ว่าสะสมอาหารให้ทุเรียนเขาน่ะ
ครับ
เอาฉีดใส่กล้วยเลย
เนี่ยอาจารย์ทำฮอร์โมนหน่อกล้วยต้องใช้อย่างนี้ยังไม่กลางเนี่ย
ใช่คืออย่างนี้ฮะไอ้ที่เราสอนเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยปลูกกล้วย ขายใช่ไหม
ครับ
เขาต้องไว้หน่ออยู่แล้ว
ใช่หน่อที่เกินแล้วก็ออก
แล้วไอ้หน่อที่เอาออกเนี่ยเราก็ไปทำประโยชน์
ใช่ก็คือใบที่เอาจะไปคือยังไม่กลาง
แต่ไม่ทำอะไรเลย แทงหน่อออกแล้วก็ทิ้งอยู่ตรงนี้มันก็เป็นประโยชน์
ครับ
ครับ
ที่ไม่ต้องไปทำอะไร
เหมือนกล้วยไข่เหมือนกันเขาก็จะเกี่ยวออก
ครับ
เขาจะมาเดินเกี่ยว
เดินเกี่ยวตลอด
เลย เก็บรุ่นพี่รุ่นน้องไว้ สอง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 หน่อ
แล้วพอเขาจะเอานี่เขาก็ตัดยอดอีกทีตัดยอดอีกที
ครับ อืมใช่ใช่ครับ
นี่ตัดแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับตัดแล้วครับ
ไม่สูง
อืม
โอเค
ตัดแล้วมันจะไม่สูง
ครับผม
โอเคขอบคุณมาก
อ๋อ
พี่แหยมเป็นนักวิจัยอาสาอีก
ก็ ก็
โอ้หน่อเยอะเนี่ยขยายขายหน่อได้นะเนี่ย
คนหนึ่ง
ค่ะ
เมืองไทยต้องมีคนบ้าๆเยอะ
มีคนเขาไม่ได้ ไม่ทำแต่เขาหาซื้อก็มีนะคะ
กล้วยหอมมันหน่อหลายบาทนะ
มาถามหา อืม
มัน
สูตรหัวเชื้อ
ตอนนี้ของผมไม่ได้ขายนะใครจะเอาผมก็ให้นะ
ให้เลยนะ
คือนี่เดี๋ยวก่อนพี่แหยมผมนะอีกนิดนึง
ครับ ครับ
เวลาพี่แหยมฉีดปุ๋ยเลี้ยงต้นนี่นะใช้ 114นะ
ครับ ครับ
พี่แหยมอยากจะให้กิ่งข้างมันออกมายาวใช่ไหม
ครับ
พี่แหยมก็ฉีดเฉพาะข้างข้างข้างพี่จะเอาแค่เอาสูงแค่ไหนพี่ฉีดแค่นั้นตรงยอดพี่ไม่ต้องไปฉีด มันก็จะดึงก้านมันออกมา
114นะครับ
ไม่ใช่1413
413
อยู่ในสไลด์นะไปดูเอา
ครับ
นะ เข้ากลุ่มแล้วก็ไปเปิดสู่หรือไม่ก็ขอส่วนตัวก็ได้
ครับ
นะถ้าขอส่วนตัวจะเสกคาถาใส่ให้ไปด้วย
แต่ระวังลื่นนะ
<laughs> ได้พิเศษ
ที่จับอาจารย์หน่อย
ระวังลื่นนะจ๊ะไปจ้า
มันเท
มาผมถือให้อาจารย์
ค่ะ เมื่อกี้ลื่น
เดี๋ยวอาจารย์ไปทางลัดเล่นสไลเดอร์
<laughs>